ป๊าป๊า ป๊าป๊าเร็ว
ปาปะ
ป๊าป๊า
ปาปะ ปาปะ
เอ้ยใช่ไหม เอ้ยนางเรียก
ปาปะ ทำหน้าดีดูทำหน้าดี
ไป โอ้ยก็ทำหน้าดิงอนแล้ว นางบอกงอนแล้ว วันนี้เรียกหาสองรอบสามรอบเนี่ย เออสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีดีกว่าวันนี้
หวัดดีหวัดดี
อ๋อบอกเรียกมามา
เออมาเรียกมามาเร็วมา
มามามาไหนเรียกบอกแบบนี้มามา
前方500米红绿灯路口直行。
มาหาเปาเปาเร็วมา มาสิมามามา
มามา
300米处有
มามา
เออมามา
违章拍照。
มาเออเนี่ยมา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 
เออดูทำมือดีทำมือดีดูทำมือมามา มา
มาโอ้ยให้มา
请保持直行，
โอ้ ย
走中间三车道。
มันนิ้วสั้นนิดเดียวจัง
น่ารักจริง หาใคร ใครใครหาใคร ป่าอะไร หาใคร ทำปากงั้นทำไมหาใครร้องไห้หาใครเนี่ย ใครใครใคร เมื่อกี้ FaceTime คุยกับป๊าป๊าแล้วไงทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ หาใครลูก หาใครคะ หาใครหาใคร หาใครหาใคร หาใครบอกแม่สิบอกแม่สิหาใคร หาใคร ร้องไห้ทำไมหาใคร หาใครลูก หาใครหาใคร ป๊าป๊าไม่อยู่ลูก ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ ป๊าป๊า